ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กันที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางคุณกันจอมพลังนะคะได้เดินทางมาพร้อมกับคุณคณานะคะดารานักแสดงสาวนะที่ ก่อนหน้านี้ค่ะเธอถูก แฟนนะคะขอแต่งงานค่ะแต่ปรากฏว่าขอแต่งงานกันได้เพียงแค่ไม่กี่วันก็พบว่าผู้ชายคนนี้ค่ะเขามีโลกสองใบค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนแล้วค่ะว่าทางผู้ชายเนี่ยก็ได้มีการแอบอ้างนะคะ เกี่ยวกับในหน้าที่การงานอ้างว่ารู้จักกับทางด้านคนใหญ่คนโตต่างๆนานานะ โดยล่าสุดค่ะเคสเนี้ยค่ะทางด้านของตัวของทางคุณคณะเนี่ยก็ได้ไปออกที่รายการโหนกระแสนะคะรวมถึงเมื่อตอนช่วงเวลาประมาณช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะก็พบว่าผู้ชายคนนี้ค่ะเขาก็ จะกระโดดตึกนะคะเพื่อที่จะฆ่าตัวตายนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้นะคะหลังจากที่ทางด้านของทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะได้รับทราบว่าจะมีชายจะกระโดดอาคารนะคะตำรวจเนี่ยก็ได้มีการควบคุมตัวนะคะ ก็ได้มีการควบคุมตัวไปไว้ที่โรงพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าในระหว่างนั้นนะคะมันก็เป็นจังหวะที่ทางด้านของทางคุณคณะเนี่ยเธอเนี่ยออกรายการโหนกระแสนะคะถึงขนาดที่ว่า ทางตำรวจเนี่ยโทรมาขอให้รายการเนี่ยช่วยหยุดออกอากาศสักแป๊บหนึ่งก่อนนะ โดยเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้ค่ะเกิดจากทางด้านของทางคุณคณานะคะ ริญญารัตน์นะคะนักแสดงสาวได้ออกมาเปิดเผยเรื่องพฤติกรรมของชายหนุ่มรายหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงในวงข้าราชการนะคะแล้วก็หลอกคบหาดาราสาวโดยแสดงตัวว่าเป็นคนใกล้ชิดกับคนเบื้องสูงค่ะโดยได้มีการนำรถนำขบวนนะคะแล้วก็มีการใช้ชุดข้าราชการแล้วก็เคยนำทองหนักกว่า50บาทแล้วก็แหวนเพชรเนี่ยมาขอคุณคณะแต่งงานด้วยนะคะแต่ทีนี้ว่าหลังจากที่เรื่องมัน แดงขึ้นมาพบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยมีโลกหลายใบคุณคณะเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทองที่ได้มาเนี่ยมันเป็นทองปลอมหรือว่าอย่างไรนะ ต่อมาค่ะ ประมาณช่วงเวลาช่วงบ่ายนะคะ ก็ได้มีข่าวค่ะว่ามีชายร่างท้วมคนหนึ่งค่ะ ไปยืนอยู่ตรงบริเวณริมหน้า ระเบียงตึกของซอยนวลจันทร์ 60 รูปร่างเนี่ยเหมือนกับผู้ชาย คนที่ทางด้านของทางคุณคณานั้นเปิดเผยมาที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ณตอนนี้ก็มีการขู่ว่าจะทำร้ายตัวเองบ้างแหละ ซึ่งแน่นอนค่ะว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ย เขามีภรรยาอยู่แล้ว แล้วภรรยาของผู้ชายคนนี้ค่ะก็ได้ติดต่อมาที่ทางคุณคณะบอกว่าคุณคณะเนี่ยทำอะไรลงไปทำไมถึงออกมาแฉกันแบบนี้ ตัวของผู้ชายเนี่ยเขาจะกระโดดตึกอยู่แล้วนะ ต่อมาค่ะทางทีมงานของรายการโหนกระแสนะคะเขาก็ได้รับ การติดต่อจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.โคกครามค่ะคุณผู้ชมให้เข้าไประงับเหตุแล้วบอกว่าขอให้ช่วยยุติออกอากาศรายการโหนกระแสก่อนได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเขากดดันมากนะแล้วเขาก็กลัวทางตำรวจก็กลัวว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเขาจะกระโดดตึกลงมาทีนี้ค่ะทางด้านของทางคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยกับตำรวจเองขอลองเจรจากับเขาเองจะให้ยุติรายการทันทีมันก็คงไม่ได้นะก่อนที่ทางด้านของทางคุณหนุ่มเนี่ยจะลุกไปที่ไปคุย โทรศัพท์กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ แล้วก็ฝากให้ทางทนายแก้วแล้วก็ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยช่วยคุยแทนไปก่อนนะ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมตัวของทางคุณคณะนะคะแล้วก็ คุณกันจอมพลังเนี่ยเขาเนี่ยได้เดินทางไป ที่ช่อง3นะแล้วก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนแล้วครั้งหนึ่งก่อนที่จะเดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแห่งนี้นะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตัวของคุณคณะเนี่ยค่ะเขาบอกว่า มารู้จักกับผู้ชายคนนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาได้มีการทักมาหาคุณคณะค่ะ แล้วก็ ในระหว่างที่คุยกันเนี่ยตัวของผู้ชายเนี่ยพยายามที่จะทำดีกับตัวของคุณคณะมาโดยตลอดแต่หลังๆเนี่ยเริ่มพบว่ามีการแอบอ้างว่ามีความสนิทสนมกับคนเบื้องสูงแต่งตัวเหมือนข้าราชการบ้างแหละใส่ชุดขาวมารับตัวของคุณคณะรวมถึงมีรถนำขบวนถึง5คันทำให้โอ้โหโปรไฟล์เนี่ยดูน่าเชื่อถือมากเลยนะ แล้วคุณคณะก็บอกด้วยนะบอกว่าเขาเนี่ยดีกับคุณคณะมาโดยตลอดจนมันมีพักหนึ่ง ได้เริ่มมีเกี่ยวกับในเรื่องของเส้นทางทางการเงินเนี่ยเชื่อมโยงไปกับเงิน ธุรกิจเงินสีเทา แล้วผู้ชายเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาทางช่วย น้องก็เอาข้อมูลเอาเอกสารมาให้เขาทั้งหมดเลย โดยบอกว่าเขาเนี่ยบอกว่าจะมีคนช่วยเหลือ เขาตอนนี้เนี่ยคือรัฐมนตรีโดยมีแชทประกอบด้วย อุ๊ย มันน่าตกใจนะ มีการส่งแชทให้กับท่านผู้บัญชาการไซเบอร์ โดยอ้างว่ากำลังช่วยเหลืออยู่ อีกทั้งแชทที่เป็นคนที่อยู่ในวังด้วยรวมถึงก็มีการสนิทสนมกับคนเบื้องบน คนเบื้องสูงอะไรแบบนี้ ซึ่งแน่นอนแหละว่าตัวคุณคณะบอกว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ว่าเขาเนี่ยอ้างว่าเจ้าหน้าที่ทำไปตรวจสอบ แล้วก็อ้างว่า ตัวน้องก็คือหมายถึงตัวของคุณคณะแล้วก็แฟนเก่าเนี่ยคือมีเส้นเงินแล้วตัวของคุณคณะกับแฟนเก่าเนี่ยอาจจะผิดปกติ รวมถึง เขาก็ได้บอกว่าอยากจะให้ช่วยอะไรก็ว่าไปเลยสักพักหนึ่งพอช่วยสำเร็จแล้วก็ต้องมีน้ำใจในการช่วยเหลือกันหน่อยแหละ ก็ต้องมีค่าไวน์ให้ประมาณสัก เก้า เก้า 90,000 นะคะประมาณ 98,000 นะคะ ก็ออกันไป แต่พอคิดมาดูว่าเอ๊ะมันคบกันแบบนี้คนนี้คงไม่โกหกหรอกมั้งดูจากโปรไฟล์ก็ดี เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยคุณคณาบอก ช่วงเวลาประมาณช่วงเดือนกว่าๆที่คบกันแล้วหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการขอแต่งงานกันขึ้นมา ซึ่งคุณคณาเธอก็ยอมรับค่ะว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นคนที่คิดเร็วไป แต่ก็ไม่ได้ขัดอะไรนะ ก็อย่างที่บอกแหละ ว่าตัวของเขาเนี่ยได้มีการบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการไปขอสมรสพระราชทานด้วย รวมถึงมีการประกาศในเรื่องของการแต่งงานขึ้นมา มีคนทักหาว่าเป็นผู้หวังดีบอกว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือเขามีโลกสองใบนะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตัวของคุณคณะเนี่ยเธอคิดว่าตัวของเธอเนี่ยไม่น่าจะถูกหลอกอะไรเพราะว่าเห็นฝ่ายชายเนี่ยมาหาทุกวันเลยแต่พอเราโพสต์ประกาศเตรียมจะแต่งงานกันอยู่แล้วก็มีผู้ที่หวังดีค่ะทักมาบอกว่า เนี่ยรู้ความจริงไว้ด้วยว่าตอนนี้ผู้ชายเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้ว เอา คุณผู้ชม ตอนนี้คุณกันจอมพลังเดินทางมาถึงแล้วนะคะ โทษนะจ๊ะแม็ก
เปิดแชทให้ทางท่านผู้บัญชาการดูว่ามีการแอบอ้างท่านว่าอย่างไร
โอ้
ไป
มาติดต่อเราได้ไง
เจอกันตรงไหน
แชทค่ะแชทค่ะ
แอปชื่ออะไร
อ่า CMB ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตนิดนึงครับคือตอนนี้ทางโคกคาม
ครับ
ได้ตัวไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ทางกองปราบก็จะไปประสานรับตัวต่อแต่
อืม
เขาใช้จังหวะโคกคามเผลอก็เลยกระโดดลงมาจากชั้น3
อืม
แต่จังหวะก็ลงมาหลังคาพอดี
ไม่
อ๋อครับ
ครับก็หลังคาเป็นอะไรนิดหน่อยตัวเขาก็
อะไรนะ
นอนอยู่ข้างล่างก็ยัง ได้อยู่
แล้วตอนนี้ยังไงฮะเอาไม่เป็นไรฮะยังไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เราเป็นดีแล้วก็พอเจอกันในโซเชียลในแอป
ตอนนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นเขา
ก็
หลอกเราหลอกน้องยังไงนะ
หลักๆก็คือ หลอกว่าเป็นข้าราชการทำงานเป็นคนสนิทกับนายกอุ๊งอิ๊ง
ครับเป็นข้าราชการสนิทกับ
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็
นายกสนิทกับผู้ใหญ่ครับ
ทำงานอยู่ในวัง
ครับ
ใช่ค่ะเป็น คนสนิทกับเบื้องบน
อ่า
เลยค่ะแล้วก็ จะมีแชทที่ส่งไปที่เขาบอกเขาได้พระราชทานบรรดาศักดิ์แบบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครื่องราชพิเศษอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
เครื่องราช
ครับ
แล้วก็ มีเอ่ยอ้างถึงท่านราชเลขาด้วย
มีในรูปมีท่านคนนี้อยู่ด้วยไหม
มีด้วยไหมฮะ
มีใช่ไหมคนนี้หน้าคุ้นๆไหมเนี่ย
อยู่ใน
หน้าคุ้นๆไหมเนี่ย
ใช่
อ่า
ครับแชททั้งหมดยังไม่ได้ลบใช่ไหมครับ
อันนี้เขา
ยังไม่ได้ลงค่ะ
อันนี้เขาส่งมาให้น้องเราให้เป็น
ใช่ค่ะ
เขาก๊อปแล้วส่งมา
ใช่
โดยว่าไงอ้างว่า
ค่ะ คือบอกว่า ท่านผู้การไซเบอร์อะค่ะ
การ
สนิทกับ ท่านตำรวจท่านหนึ่งท่าน
ทหาร
ทหาร
ทหารอากาศท่านหนึ่ง
ทหาร ทหารอากาศท่านหนึ่งแล้วก็ทหารอากาศท่านนี้เป็นคนส่งตำแหน่งของท่านไปให้เขาช่วยตรวจสอบเรื่องแบบการคดีฟอกเงินของแฟนเก่า
อ๋อ ไม่ก็เอาอันนี้มาหลอกเราอีกทีว่า รู้จักคนนู้นคนนี้
ว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็แบบต้องเราเขาก็เลยขอเส้นทางการเงินของเราเช่น
ครับ
statement ของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะเอาไปชี้แจงกับปปงซึ่งคิดว่าถ้าไปปปงน่าจะถูกเรียก
ไอ้ตัวนี้ยังอยู่ไหมฮะตัวนี้ยังอยู่ในโทรศัพท์น้องไหมฮะ
อยู่ค่ะเป็นแชทสด
แค่ของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ผมขยายนิดนึงที่เป็นการออกอุบายเขาก็จะออกอุบายว่าแฟน feeling เหมือน call center แฟนเก่าคุณเนี่ยมี เกี่ยวข้องกับ
ใช่
เรื่องของเงินดำเงินเทานะน้องเนี่ยเป็นแฟนเก่ามีเงินที่มันเข้ามาตรงนี้นะ
อ๋ออันนี้เอามา
ทางปปงตรวจสอบใช่มาหลอกแล้ว
หลอกน้อง
ใช่
ก็เนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเคลียร์ให้แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยต้องดูแลผู้ใหญ่ด้วย
อันนี้เลยอันนี้ก็คือของจากแชทเขา แล้วก็
อ๋อ เป็นรูปพี่
ใช่
เขาบอกก็มีการดูแลผู้ใหญ่คือการซื้อแชมเปญให้ก็เลยเอาเงินเนี่ยจากน้องไป98,000ให้น้องโอนให้พอน้องโอนไป98,000เสร็จปุ๊บน้องเขาก็ไปตามกับร้านไวน์ร้านอะไรพวกนี้เขาบอกว่ามันไม่มีการสั่งซื้อจริง มันไม่มีจริงพอน้องบอกว่ามันไม่มีการสั่งจริงไอ้นี่ก็เลยรีบโอนตังคืน
อันนี้คือตัวเขาเองเลยใช่ไหมธัญเทพทรัพย์
เป็นบัญชีเขาหรือเปล่าครับ
ผมยังไม่ทราบ
ใช่ อันนี้บัญชี
ชื่อเขาเลย
ชื่อเขาเลย ได้ ก็ตอนนี้เราไปพบทางที่ตำรวจไซเบอร์ประสงค์ร้องดำเนินคดี ในเรื่องที่เขาหลอกแล้วทำให้เราเสียหายโอนเงินไป ใช่ไหมครับ
แล้วก็ถ้าเข้าส่วนไหนก็อยากจะฝากทางพี่ๆครับถ้ามีส่วนไหนที่เรา
ก็เดี๋ยวในส่วนนี้อยากจะขอความร่วมมือน้องด้วยก็คือ
จะไปรบกวนตรงนี้
ในส่วนที่เขาปลอมลายพี่นะอันหนึ่งเดี๋ยวพี่ชี้แจงก่อนอันเนี้ยไม่ใช่ลายพี่ ไอ้รูปพี่เนี่ยเป็นรูปที่ปรากฏในสื่อโซเชียลอยู่แล้วเขาก็คงจะเอารูปนี้มาใช้ แต่ก็ไม่ใช่ลายพี่ในส่วนเนี้ยพี่เป็นผู้เสียหายนะครับเป็นความผิดตามพรบคอมก่อนนะเอาในส่วนพี่ก่อนนะพี่จะเป็นผู้เสียหายตามพรบคอมมาตรา14วงเล็บ1วรรคท้ายนะฮะเป็นความผิดต่อส่วนตัวก็อาจจะต้องขอสอบน้องเป็นพยานพร้อมกับขอข้อมูลเป็นพยานว่าเขาส่ง ไลน์ที่เป็นรูปพี่จริงๆมาปลอมแล้วก็ใช้ชื่อพี่ด้วยนะครับก็มาหลอกให้เชื่อในส่วนของการที่หลอกลวงน้องก็จะแยกอีกหนึ่งคดี คดีนี้จะสอบน้อง ครับก็จะสรุปว่าจะในวันนี้จะสอบน้องสองคดี สอบเป็นพยานในคดีที่เอารูปพี่มาหลอกน้องนะครับอย่างที่เป็นผู้เสียหายที่กล่าวหาเอง นะครับแล้วก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวเตรียมพนักงานสอบสวนละ
อันนี้คือถ้าสมมติเขามีการทำตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการใช้ชื่อ การที่เขาทำขึ้นมา มันเราเข้าส่วนของ
ก็เดี๋ยว ตอนที่น้องให้การดูอีกทีแล้วกันถ้าอันไหนที่ ถ้าอันไหน ดูว่าจะไปอยู่ความรับผิดชอบของยังไงก็จะแจ้งประสานน้องไปก็แต่เบื้องต้นเอาตามที่เรา มาแจ้งเรื่องหลอก ให้เราโอนเงิน ได้รับความเสียหายแล้วเห็นแจ้งว่าสุดท้ายเขาเอาเงินมาคืนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังถือว่าเป็นความผิดเหมือนกันแล้วล่ะนะครับที่เอามาคืนนั้นมันก็เป็นเรื่องการ มา ชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันก็แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์ดำเนินคดีได้อยู่ นะครับ ก็ขอบคุณฮะงั้น จะให้แถลงข่าวสื่อมวลชนก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสอบปากคำพยาน
ยินดีครับ ยินดีครับ ก็เดี๋ยวฝากทาง
ก็
ชี้แจงในส่วนว่า
เชิญ ที่ผมเรียกมาสอบ
ต่อนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เรียก
คุณผู้ชมคะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางด้านของ
ตำรวจ ไม่ได้แถลงนะครับสำนักงานตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับท่านก็บอกว่าท่านเองก็เป็นผู้เสียหายด้วย
โอเค โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวไปฟังที่ทางด้านของทางคุณกันนะคะแล้วก็ ทางด้านของทางคุณคณะนะคะ แล้วก็ทางทำ
ก็ฝั่ง ที่ไป เราไม่ให้ผู้เสียหาย ครับ ในวันนี้นะครับทางคุณกัน นะครับได้พาน้องนะนะครับ ซึ่ง เป็นผู้เสียหายในคดีที่ถูก หลอกให้ โอนเงินนะครับแล้วได้รับความเสียหายในครั้งนี้โดยการหลอกเนี่ยเป็นการหลอกลวงโดย ใช้ไลน์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เว็บด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะขออนุญาตให้ทางคุณกันกับน้องได้ ชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับถึงวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาที่ ตำรวจไซเบอร์ในวันนี้ครับเชิญครับ
ครับ ทดสอบทดสอบ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็สวัสดีทางท่านไตรรงค์ผิวพันธ์ด้วยนะครับ ท่านผู้บัญชาการไซเบอร์ แล้วก็สวัสดีพี่อ้อด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ น้องคณะเนี่ยได้พูดคุยกับผมมาเนี่ยเป็นเวลากว่า2 อาทิตย์แล้วนะครับ น้องเนี่ยเหมือนเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเนี่ยมีพฤติกรรมตอนแรกๆก็ดีหลังๆเนี่ยเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆก็คืออ้างว่าตัวแฟนเก่าของน้องเนี่ยมีในส่วนของเงินเทาเงินดำเข้ามานะอาจจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนะครับ แล้วเส้นเงินนี้มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับน้องคณะด้วย ซึ่ง ทำ feeling คล้ายๆแนว call center นะครับ ก็น้องเนี่ยเขาก็ กลัวนะครับ ตัวของผู้ชายเนี่ยก็มีการอ้างพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะก็มีในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ มีในส่วนของท่านผู้บัญชาการไซเบอร์เองนะครับ แล้วก็มี ไปถึงท่านราชเลยนะครับ ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน ซึ่งปกติของผู้ชายคนนี้มีการใช้ชีวิตที่น้องเขามันน่าเชื่อถือทำให้น้องเนี่ยเขาคิดตามอย่างที่พูดได้ อย่างเช่น มีรถนำขบวน 5 คัน มีสหอขับนำให้ 2 คันนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยเยอะแยะมากมาย มีนามบัตรอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ มีการใส่ชุดขาวอ้างว่าไปทำงานให้เบื้องบนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งน้องเขาก็เชื่อตามคำพูด ก็เอาเอกสารต่างๆเนี่ยไปให้ แล้วตัวผู้ชายคนนี้ก็อ้างว่า ได้ไปเคลียร์กับผู้หลักผู้ใหญ่เรียบร้อยนะคุยกับทางท่านผู้บัญชาการไซเบอร์แล้วคุยกับหลายคนแล้วทุกคนช่วยจนเรื่องนี้เนี่ยจบลงตัวน้องเองเนี่ย นะผู้ชายก็เลยบอกว่าน้องเนี่ยก็ต้องมีการตอบแทนผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้โดยการที่จะต้องไปซื้อแชมเปญ ราคา 98,000 นะครับนะตัวน้องเนี่ยก็เชื่อครับก็เลยโอนเงินไปให้ 98,000 แต่ น้องได้เช็คกับทางร้านมาทราบว่าไม่มีการซื้อใดๆทั้งสิ้น นะครับตัวน้องเองเนี่ยก็ได้บอกไปตัวผู้ชายเนี่ย ก็เลยรีบโอนเงินคืนกลับมานะครับวันนี้เนี่ยก็ยังมีประเด็นอื่นๆหลายท่านก็พอทราบอยู่แล้วแต่ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวของผู้ชายคนนี้ก็จะใช้ไลน์หรือ มีการปลอมแปลงภาพต่างๆเข้ามาผมก็เลยมองว่าทางไซเบอร์เนี่ยน่าจะช่วยเหลือได้เลยนะครับแล้วก็มีการพูดถึงท่านผู้บัญชาการไซเบอร์ด้วยนะครับก็เลยอยากให้น้องเนี่ยได้ฟังข้อมูลข้อเท็จจริงจากท่านว่า มันเรื่องราวเป็นอย่างไรมีการพูดคุยกันหรือไม่วันนี้ก็เลยมาขอความช่วยเหลือครับแล้วก็อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยให้ความมั่นใจกับทางน้องหน่อยครับผม
ครับ ก็เรียนคุณกันกับทางน้องคณะนะครับในเบื้องต้นนะครับ เมื่อสักครู่นะครับน้องก็ได้ให้ดูข้อมูลในโทรศัพท์มือถือที่ไลน์คุยกับ คนร้ายนะครับรายนี้นะครับหรือผู้ต้องหารายนี้ ว่ามีการหลอกลวงนะครับในส่วนหนึ่งก็พบว่ามีการ ปลอมไลน์นะครับส่งภาพที่เป็น โปรไฟล์ไลน์ที่เป็นรูปผมใส่ชุดปกติขาวนะครับซึ่งไม่ใช่ไลน์ที่ผมใช้นะครับแต่เอารูปภาพผมซึ่งก็หาได้ทาง สาธารณะนะทางสื่อโซเชียลทั่วไปนะครับเอามาใช้ในการหลอกลวงน้องจริงนะครับโดยตั้งชื่อไลน์ว่า ไตรรงค์ PCT 1นะครับจนน้องเขาเชื่อนะครับในส่วนหนึ่ง ก็เป็นส่วนหนึ่งประกอบการหลอกลวงนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็คงจะดูพยานหลักฐานที่น้องนำมาให้ว่าจะมีความผิดส่วนใดเพิ่มเติมอีกหรือไม่นะครับนอกเหนือจากเรื่องที่มาฉ้อโกงหลอกลวงน้องคณะนะครับจนได้มีการโอนเงินไปให้ถึงแม้ว่าภายหลังจะมีการโอนเงินกลับมาคืนก็ตามนะครับ สองก็คือตามที่น้องคณะเอาภาพมาให้ผมดูเนี่ยผมก็พบแล้วว่ามันเป็นการความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ มาตรา 14 วงเล็บ 1 วรรคท้ายนะครับซึ่งผมเป็นผู้เสียหายนะครับน้องคณะก็ยินดีที่จะเป็นพยานให้ในส่วนนี้ทางเราก็จะดำเนินคดีในส่วนที่ปลอมไลน์ผมเองด้วยนะครับในเรื่องอื่นๆตามที่คุณการกล่าวมาคงจะขอดูพยานหลักฐานหลังจากนี้นะครับแล้วพิจารณาว่าจะเข้าข่ายความผิดสถานใดอีกหรือไม่หรือจะมี ผู้เสียหายรายอื่นอีกหรือไม่นะครับก็จะได้แจ้งให้ผู้ที่รับความเสียหายทราบว่าประสงค์ที่จะดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้หรือไม่อย่างไรครับ
ครับขออนุญาตเพิ่มเติมท่านผู้จัดการนะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับกรณีที่เราเนี่ยไปเจอไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายในโลกออนไลน์นะครับทั้งแอปหาคู่หรือในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็อ้างตัวทำงานนู่นนี่นั่นนะครับ อ้างสารพัดอย่าเพิ่งเชื่อนะครับโดยเฉพาะถ้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเพราะว่าปัจจุบันมิจฉาชีพใช้มุกนี้เยอะนะครับไปอ้างบุคคลสำคัญไปอ้างผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มาทำการหลอกลวงเพราะฉะนั้น พูดคุยกับใครเนี่ยนะครับระวังให้ดีแล้วก็เช็คประวัติเขาดีๆนะครับโดยเฉพาะถ้าจะให้โอนเงินเนี่ยเอ๊ะไว้ก่อนเลยครับอาจจะเป็นมิจฉาชีพครับ
อย่างที่คุณกัน กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ กลอุบายในการหลอกลวงเนี่ยจะใกล้เคียงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับในการหลอกลวงข่มขู่ให้กลัว แล้วก็ให้ผู้เสียหายเนี่ยหรือเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้ อะไรก็ตามนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เราเอ๊ะนะครับ ไม่เชื่อไม่รีบแล้วก็ไม่โอนนะครับขอบคุณครับ
อันนี้ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับถ้ามีคนอื่นที่ถูกผู้ชายคนนี้
เราตรวจพบข้อมูลจากน้องคณะนะครับว่ามีการแอบอ้างคนอื่นอีกก็เดี๋ยวจะให้ทางท่านผู้การอ้อนะครับผู้การสุวัฒน์ซึ่ง ความรับผิดชอบในการสอบสวนเนี่ยเป็นของสท.1ครับเดี๋ยวให้ท่านผู้การอ้อประสานไปครับหรือมีผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกผู้ต้องหารายนี้หลอกลวงในลักษณะนี้นะครับมีการใช้ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ผ่านไลน์ผ่าน Facebook ในการหลอกลวงก็มาพบกับพนักงานสอบสวนได้นะครับที่ไซเบอร์นะครับเรายินดีนะฮะที่จะดำเนินคดีให้นะครับ
เพิ่มเติมอะไรไหม
ข่าวมีอะไรสอบถามไหมครับ
เพิ่มเติมอะไรไหม
เบื้องต้นโดนข้อหาอะไรยังไง
เบื้องต้นก่อนนะครับข้อหาที่กระทำกับน้องคณะก็คือเรื่องฉ้อโกงนะครับ ข้อหาที่มีการปลอมลายบุคคลอื่นโดยไลน์ผมเนี่ยก็เป็นข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเท็จนะครับมาตรา 14 นะครับ ก็ถือว่าต่างกรรมต่างวาระกันนะครับ
ในส่วนของคุณคณะฮะคุณคณะช่วยออกความเห็นด้วยฮะว่าในการที่ ผู้ชายคนดังกล่าวมีการกระโดดตึกที่สนเนี่ยมุมมองของคุณคณะ มองยังไงฮะกับการที่เขาทำร้ายตัวเอง
ส่วนตัวไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำไปทำไมนะคะ แล้วก็เขาก็พยายามจะพูดว่า เขาไม่ผิดเราผิดอย่างนู้นอย่างนี้ก็อย่างที่พูดไปแล้วอะค่ะว่าถ้าเขามั่นใจว่าเขาถูกก็ออกมาชี้แจงเอาหลักฐานมาคุยกันเพราะฝ่ายหนูก็บริสุทธิ์ใจ หนู มีหลักฐานทุกอย่างในของฝั่งของหนูที่หนูมั่นใจว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงในฝั่งในสิ่งที่เขากระทำนะคะแต่ถ้าเขาคิดว่าเขาถูกต้องก็ออกมาชี้แจงคุยกันได้ค่ะ
ผมขอเสริมนิดนึงนะครับเรื่องของการกระโดดเนี่ยผมถามว่าถ้าคนที่เป็นผู้ถูกกระทำแล้วเขามีความถูกต้องอยู่กับตัวเองเนี่ย ผมถามว่าการเรียกร้อง ความยุติธรรมมีความจริงอยู่กับตัวเองเราจะให้ความจริงตายไปกับตัวเองเพื่ออะไรถูกไหมครับถ้าเขาถูกต้องนะบริสุทธิ์เอาหลักฐานของเขามาได้เลยนะครับยินดีที่จะบอกว่าน้องเนี่ยไปตบทรัพย์หรือว่าไปรีดทรัพย์เขาอย่างน้องเนี่ยเขาก็เปิดแชทให้ดูทั้งหมดเลยว่าไม่ได้มีการรีดทรัพย์อะไรเลยแต่อย่างที่เขาพูดถ้าบอกว่าไม่เป็นความจริงเป็นการแบล็กเมลต่างๆท่านเอามาได้เลยถูกไหมครับแต่วิธีการที่กระโดดลงมาเนี่ย มันดูไม่เห็นจะเป็นทางออกของปัญหาตรงไหนนะครับนะก็ ยินดีนะครับถ้าหลังจากที่หายแล้วก็ยินดีครับว่าจะมาชี้แจงหรือว่ามาอะไรก็ได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้น้องดำเนินการเต็มที่แน่นอนนะครับ
มองว่าเขาจะเป็นการหนีความผิดในการก่อเหตุที่ผ่านมาหรือเปล่า
อะไรนะคะ
มองว่าเป็นการหนีความผิดในการก่อเหตุที่ผ่านมาหรือเปล่า
หมายถึงการกระโดดตึกใช่ไหมคะ เขาไม่น่าจะหลบหนีความผิดที่เขากระทำได้นะคะ เพราะว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายต่างๆ คิดว่าการจะกระโดดตึกเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เขาหลุดข้อกล่าวหาได้ นะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะกระโดดจริงด้วย
ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางท่านผู้การอ้อนะครับกับทีมพนักงานสอบสวนได้ ดำเนินการสอบปากคำ คุณธนานะครับ ขอบคุณครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณทุกคนครับ
เชิญ ตรงนี้เลย
คุณผู้ชมคะนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ทางด้านของทางคุณกันจอมพลังคุณคณานะคะแล้วก็ทางด้านของทางตำรวจไซเบอร์นะคะได้มาแถลงการนะคะเพิ่มเติมนะคะซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าข้อหาที่จะดำเนินคดีกับผู้ชายท่านนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของทางการปลอมแปลงนะคะ แล้วก็การนำเข้าสู่ทางระบบคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งอย่างที่ท่านผู้การอ้อนะคะได้ยืนยันไปนะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครนะคะที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพรายนี้นะคะก็ ให้มาแสดงตัวกับทางตำรวจไซเบอร์แล้วก็แน่นอนแล้วค่ะว่าเรื่องนี้ทางตำรวจไซเบอร์นั้นเขาจะไม่มีทางที่จะ ปล่อยเรื่องนี้ไปอย่างแน่นอน แล้วก็จะดำเนินการต่อไปแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหากสืบทราบว่าผู้ชายรายนี้นั้นไป หลอกลวงใครอีกนะคะจากกรณีของทาง คุณคณาเนี่ยตรงนี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าทางตำรวจไซเบอร์นั้นเขาก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะและอันนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นความ เคลื่อนไหวนะคะที่ตรงบริเวณของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ แห่งนี้นะคะเดี๋ยวออยขออนุญาตลงไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้าหรือมีความเคลื่อนไหวใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวออยจะรายงานให้กับทางคุณผู้ชมได้รับชมกันไปค่ะ
โวยวายดังกล่าวเนี่ย ได้